บุญเหลือ ต้องขอบใจเจ้ามากนะ ที่อุตส่าห์มาอยู่ปรนนิบัติรับใช้ข้า
แม่หญิงโม แม่หญิงโมมีบุญคุณต่อบุญเหลือนัก บุญเหลือจะอยู่รับใช้แม่หญิงโมไปจนตาย
อย่าพูดอย่างนั้นสิเราก็เหมือนพี่เหมือนน้อง
เห็นพี่น้องรักกัน ข้าประหลัดทองคำก็พลอยดีใจไปด้วย ว่าแต่เจ้าบุญเหลือ เจ้าเป็นคนดีอัธยาศัยดี มากด้วยความกตัญญู สืบไปในภายเบื้องหน้า บิดาเจ้าจะต้องได้พึ่งพาอาศัยเป็นแท้ คนอย่างเจ้าเนี่ยหาได้ยากนัก สมควรที่จะได้เอาเยี่ยงเอาอย่าง
บุญเหลือขอบใจ ก็ได้แม่หญิงโมนี่แหละค่ะ
แหม
ที่เป็นตัวอย่างผู้หญิงที่ดี บุญคุณนี้บุญเหลือจะไม่ลืม
อย่ากล่าวเช่นนั้นเลยความดีขึ้นอยู่กับตัวเจ้ารู้ไหม
บุญเหลือเป็นผู้หญิงรักสัจจะ ไม่ว่า ท่านประหลัดและแม่หญิงโม จะใช้ไปขึ้นนรกหรือสวรรค์ ข้าก็จะไป
อย่าให้ถึงเพียงนั้นเลยนะบุญเหลือนะ
หญิงโม ข้ามีเรื่องสำคัญ ที่อยากจะบอกกับเจ้า ด้วยยามนี้เกิดศึกพี่ศึกน้อง ขึ้นที่เมืองขุขันธ์ องค์พระเหนือหัว จากกรุงเทพพระมหานคร มีกระแสพระราชดำรัส ให้พี่ พร้อมด้วยเจ้าเมืองโคราช เสด็จ ไปราชการแผ่นดินโดยด่วน พี่ยังห่วงเจ้านัก
ไม่ต้องห่วงข้าหรอกนะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ย่อมเหนือสิ่งอื่นใด ท่านไปทำหน้าที่ของท่านเถิด
ท่านประหลัดจะได้ห่วงแม่หญิงโมเลย
แม่หญิงโม ข้าฝากช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยนะ การนี้ขณะที่ข้าไม่อยู่กัน ข้าได้ฝากความดูแล ไว้กับพญาพรหมภักดีกบัตร ขอให้ท่านเนี่ยเป็นหูเป็นตาด้วยก็แล้วกัน พ่อเมืองรับรองเอง รับรองไม่ไปไหนแน่
ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยท่านพ่อเมืองต้องรับผิดชอบนะเจ้าคะ
ก่อนเอ่ยคำ อำลา
ข้าวมันข้าวใหม่ปลามัน
บรรยายภาษา ความรัก
อย่าลืมแม่หญิงโมนะเจ้าคะ
มันถูกสอน เสียปัก เป็นเกลียวรัก ลูกโซ่ ต้องจากเมือง ห่างเมีย จะไม่ให้เสียที่มุ่ง
อย่านอกลู่นอกทางนะ
พี่จะไม่ออก ไปนอกมุง ให้เกิดเรื่องยุ่ง โมโห ไม่ออกนอกมุง ไปสูงสิง เพราะห่วงยอดหญิง เมืองคง
นี่มันเป็นอย่างนี้
ให้มันจริงดังปากนะเจ้าค่ะท่านประหลัด
แจ๊บ ไปไหนไม่รอดหรอก
อย่าให้รู้นะ
ให้พี่สัญญาสาบานก็ได้
ถ้าจับได้แล้วน่าดูเชียว
หญิงบุญเหลือ เชื่อพี่ ประหลัด
ใช่
ใครมันห่วงมันห่วง
จะซื่อสัตย์
นี่ทั้งคู่ทั้งคู่
ต่อพี่สาว
ห่วงพี่สาว
ถ้าคิดไปชั่วมัวเมา เดี๋ยวพี่ สาวโมโห
<laughs>
เครื่อง
ถูกต้อง
เขา
แทนที่
รู้กันทั่ว
อย่าให้รู้นะ
ว่ากลัวเมีย
อารมณ์ร้อนอยู่แล้ว
อย่าให้เสื่อมเสียงชื่อเสียง
เดี๋ยวกลัวเมียเหมือนกันเหรอท่านประหลัด
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> นึกว่ามีแต่เรา
ท่าน ประหลัดนี่ลูกพี่ผมรู้ใจดีคนนี้ไม่เคยกลัวเมียรับรองเมียพูดคำเดียว
นอกนั้น
สลบเลย
โธ่
กันเนี่ยแหละเขาเรียกว่ากลัวเมีย
หลับแกล้งหลับเลย
นอกนั้นเขาพูดหมดใช่ไหม
ใช่
ชีวิตจริงยังหาไม่ได้
เขารู้กันทั่ว ว่ากลัวเมีย
เอ๊ะส่งสายตา
อย่าให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
ฟังบ้าง
ไม่กลัวลำบากอยากจะเสี่ยง จะไม่ ได้เที่ยงตอบโต้ ถ้าท่าน ประหลัด ทำลักแหลก
เนี่ย
หัวไม่แตก ก็นอ
โอ้ โดนดาบโดนดาบหญิงโม
ไม่เชื่อก็ลองนะเจ้าค่ะ
อย่าทำพี่ถึงขนาดนั้นเลยนะ พี่น่ะกลัวใจเหลือเกิน
ไปกับเจ้าเมืองเนี่ยทำตัวดีๆนะ
ท่านเจ้าเมืองก็ต้องรับผิดชอบนะ
พระเจ้าเมืองเคยสิท่า
เจ้าเมืองโคราช ขอรับรอง
ไม่อยากจะเชื่อสักเท่าไหร่
ปลัด เป็นของต้องห้าม
ใช่แหม
ไม่พาไปชั่ว ให้แม่มัวต้องช้ำ ให้กลิ่นกามเหม็นโช
แน่นะเจ้าคะ
ให้มันแน่นะเจ้าค่ะ
แม่สาวบุญเหลือ จงเชื่อเรา
มีผู้นำแนวร่วม
ระดับเจ้า โคราช
ถูกต้อง
พาไปชั่วช้าเอ้าให้อารวาส
จริงนะเจ้าคะ
ถูกต้อง
ฉันยอมโดนฟาดโดยโซ
แหม
ถ้าพาประหลัด เขาไปตะเลิด ให้แห่ มันเชิด สิงโต
แหม
เหลือนะเอาจริงนะเจ้าค่ะ
เจ้าเมือง ฉันน่ะขุนสมศรีแล้ว
หญิงโมนะฟังเอาไว้
เชื่อใจเถอะ
แน่แล้วเจ้าคะ
ผู้ใหญ่เขาคงไม่พาไปเสียหรอก
เห็น สองลา จะพา กันไป
โอ้โห
ว่าไงเจ้าเมืองเดือดร้อนละ
ชักไม่ ไว้ใจ
โอ๊ย
พี่ประหลัด
ไป
แหม
มีที่เก็บ
ทำอะไรให้
จะไว้ใจได้
ไหมเนี่ย
เขาไม่ไว้ใจหรือเปล่า
ไหมเนี่ย
โอ้โห
ท่านประหลัด
หญิงโม
หญิงหมอ
นี่
เชื่อเถอะคนนี้ไก่ตัวเมียยังไม่เหลียวมองเลย
แม่คุณ
ทำไม
ตั้งแต่อยู่ร่วมชีวิตกันมานี่ไม่เคยเชื่อใจเลยใช่ไหม
โถหน้าตาแบบนี้เชื่อใจได้เหรอ
ต้องให้เก็บฝากธนาคารไหมเนี่ย
ท่านไปทำให้ไม่ไว้ใจกระมัง
แหม
ท่านประหลัด
ปวดหัว
ทั้งเจ้าเมืองโคราช
แน่
พองเหมือนปลากัดในโหล
นั่นไงอ่ะ
แหมมันพองกาเลยไง
ประหลัดทองคำก็งามงด เจ้าเมืองก็โสดฟอร์มสด
แหม
นั่นไง
ถ้าสองลา
ดูว่า
พากันคด งานนี้ต้องโทษต่อโผ
ว่าไงอ่ะ
ใครเป็นเต้าโผใหญ่
นี่ละเจ้าเมืองนี่ละ
ต่อโผใหญ่พงศักดิ์กันสิ
อย่าไปใจอ่อนนะเจ้าค่ะ
โอ้ย
นั่งเชียร์อยู่หลังกล้องนู่น
อย่าให้รู้กันไปซะเลย
ไม่ไปไหน
ป่านะเขาไม่ชักนำไปไหนหรอก
ต่อหน้ารับหลัง เรื่องจริงเรื่องเล่นในพ่อเมืองก็ไม่ไปไหนอยู่แล้ว
เขามีแต่เตือนมีแต่หลัง
เธอสอง ลาพากันดี นับว่าเป็นสีแก่ตัว ถ้าสอง ลาพากันชั่ว ทั้งสองหัว อย่าโผล่
ไม่ไว้หน้าใครแล้ว
ถ้าหมกเม็ด เรื่องเพศสตรีแล้วโม จะตีผัวโชว์
โอ้โห อย่าทำเลยแม่คุณ
เอาเป็น
กลัวแล้ว
คนๆนะแม่หญิงโม
นี่ถ้าตีเงียบๆจะเอาไปตีโชว์อีก
ประหลัดทองคำคำกลิ้ง
แหม มันน่าขำตรงไหน
จะไปราชการกันได้ไหมวะ
ฮะ
ยังขำกลิ้งอีกมีที่ไหนผัวเมียเขาตีเงียบๆเมียเขาจะตีผัวเขาเงียบๆนี่เขาจับไปโชว์หน้าบ้านแล้วเขาตีโชว์ยังขำกลิ้งอีกเหรอ
ตีออกซีดีซะด้วย
แหมนั่นน่ะสิโอ้โห
อายคนทั่วประเทศสิ
ทางประเทศรู้หมดขำกลิ้งอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวก็ขำไม่ออกหรอกนะเจ้าคะ
เนี่ยแหละเขาจะได้จำไว้เป็นตัวอย่าง
เดือดร้อนทั้งหมดนั่นแหละ
เอาอย่างเธอมันดีนักเหรอ
ฮะ
ทำไมเหรออย่างนี้แล้วมันเป็นยังไงฮะ
แหม อย่าให้ต้องกลัวนักเลย
หรือว่าจะตีซะก่อนไปดีมั้ง
เดี๋ยวก็โดนดากจนได้
พอแล้วกลัวแล้ว กลัวจริงๆ
ไปแย่เขาอยู่เรื่อย
ประหลัดทองคำคำกลิ้ง ได้ฟังโมหญิงตอกย้ำ
ต้องซื่อสัตย์ปลัดทองคำ
น่ลุมเลย
พี่เดินตาม
ใครมันห่วง
องโด
ใช่ไม่เสีย
องค์โด นั่นปะ เยอะแยะ
โอ้โห
ถึงนี่แล้วถึงนี่แล้ว
ทำเหมือนรู้
ลามถึงนี่แล้ว
ฮะแม่บุญเหลือทำเหมือนบ้านอยู่ใกล้ ฮะ
ก็ได้ข่าวนี่เจ้าคะ
เปลอะอย่างเดียวไม่พอยังเยอะแยะ
โอ้โหนี่เจ้าเมืองนี่ยิ่งกับไฟลามทุ่งนะเขาบอกว่าลามไป
ฉันเนี่ยไปอะไรเงียบๆนะ
จะไว้ใจได้ไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
นี่ได้ข่าวไปถึงบ้านเจ้าเชียว
แม่หญิงโมบุเหลือว่าอย่าให้ไปเลยดีกว่าเจ้าค่ะ
ไป
อ้าวนั่นไง
หรือว่าอย่างนั้น
กับฉันนะปลอดภัยไว้ใจได้
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
กลัวชี้แนะ นู่นนี่
ถ้าประหลัดทองคำ เขาทำไม่ดี ให้เรียกพี่ องค์โด
เฮ้ย แน่
แม่
จะยอมรับเขาอีก
เจ้าเมือง
ฉันรับรองนะ
แหม ดูสิ
ไม่ต้องเรียกองค์โดแล้ว
แม้เสี่ยงขนาดท่านจะได้เอาเกียรติยศไปเสี่ยง
ออกรับ
จะดี
แล้วนะมัน
แทนกันเหลือเกิน
หรือชั่วคือตัวพี่ ผู้ชมซีดีเขาทราบ มันเป็นหน้าที่ ของนายทัพ แล้วพี่จะกลับ มาโอ
แน่นะ
พี่คือพระเอกที่อาย
แหม หมั่นไส้
อะไรนะ
หมั่นไส้นะแหมพี่อายมากนักนะ
เอ๊ะทำไมอายเหมือนเรา
ผู้หญิงคนใหม่ หายหมด ถ้ารูปหล่อ ไม่ทรยศ ไม่พูดปด พูดมอ จะเอาความรัก กลับมาให้
พี่แน่นะ
สัญญาว่าใจ ไม่เอียง พี่คือผู้ชาย ใจเที่ยง แล้วเมียอย่าเอียง แก้มโย ยังน้อยก็เหลือ ปลายจมูก ที่เอา มาถูก แก้มมอง
แม
ตายตรง่นี้แหละ
น่ะ ดูนะ
อายเขานะ
มาจำไว้ก่อนก็ได้
เป็นเพราะเจ้าเมืองนี่แหละ
อายเขานะ
ไปได้แล้ว เดี๋ยวจะไม่ทันการ นี่แม่โม
จากนางไม่ต้องสั่งเสียเลยเหรอท่าน
แหมจะสั่งเสียอีก
นะ ไปเถอะ
อย่ามัวล้อเล่นอยู่เลย ไปทำเพื่อหน้าที่เถิดนะ ฝากด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงนะเจ้าค่ะ
ท่านเจ้าเมือง
ไม่ต้องห่วง
ทุกสุขของโคราช อยู่กับเจ้าทั้งสองคน
บุญเหลือรับรองจะอยู่เคียงข้างแม่หญิงโมตลอด
ไปท่านประหลัด
อย่าห่วงใยทางนี้เลยนะ
เชิญเลยท่าน
คำปอง เอ่ยนั่งคะนึง เอ่ยคำปอง เอ่ยนั่งคะนึง มานึกถึง วันข้างหน้า เอ่ยพาชะงอน แสนเป็นห่วงเอ่ยองค์ราชา เอ่ยแสนเป็นห่วงเอ่ยองค์ราชา ป่านชะนี้ยังไม่มา
เข้ามา ตั้งนานแล้ว
ย พาวันใจ เจ้าอนุวงศ์
อนุวงศ์ทรงเดช จากเขต จากไกล จากลาวเวียงจันทร์ สู่ไทยนั้นก็ว่าได้ แรมเดือนแรมปี ตัวพี่ห่างพบใหม่ โอ้คำปองน้องรัก นานนักแล้วใช่ไหม10 กว่าปีที่รวมแหล่ง รวมแต่งพิธีใหญ่ ลูกโตเป็นหนุ่มเคยโอเคยอุ้ม คงจำกันได้ ประธาน มเหสี ให้มาอีกสี่พี่แทบตาย อายุก็ย่างวัยชรา คำป้องจะว่าพี่ไหม ขาดตกบกพร่องในห้องในหับ ไม่ได้จูบไม่ได้จับกลัวอับอาย อึดอัด ไว้กลางคน เหตุผลเรื่องความใคร ดีแต่คุยดีแต่พูด ถึงจุด หาไม่ ผู้คำป้องน้องลำคาญอย่าด่าว่ากัน นั้นให้อายเอ้ยเจ้าคำป้องเอ้ย บางครั้ง อยากจะกลับมากอดมากกเจ้าในพระตำหนักรักครั้งเก่า มันก็นึกอายลูกอายเต้าโตเป็นหนุ่ม อีกอย่างหนึ่งพี่ก็ห่างเหินต่อเจ้ามานานนัก เจ้าช่างดีนักประทานมเหสีให้อีกสี่ เสวยสุขจนลืมเรือนหลวง วันนี้คำป้องให้คนไปตาม บอกให้ข้าพเจ้าเจ้าหนุวงศ์มาเยือนณเรือนพัก มีการใดหรือเจ้า
วีรบุรุษ ของเรา ชาวเวียงจันทร์ ต่างแซ่ซ้อง และก็สรรเสริญ ด้วยสมาธิ สติ และก็ปัญญา
ที่ข้ามี จนเจ้ามีความภูมิใจ สมาธิสติปัญญาวิสัยทัศน์ ความกล้าหาญ ข้าเจ้าอนุวงศ์ผู้เป็นสามีเจ้าน่ะมีแน่ แต่จะขาดสักอย่าง เจ้าคงไม่ดูถูกด้วยข้านะ
เจ้าอนุวงศ์ ผู้ผัวของข้า ท่านจะรู้บ้างหรือเปล่า เมื่อยามนั้น ประธานมเหสีทั้งสี่ ข้า รู้สึกว่าเจ็บ และก็ปวด แต่ด้วยข้ารักท่านมาก ข้ารักคนที่ ข้ารักมากที่สุด สิ่งใดที่ท่านต้องการ ข้าย่อมจะมอบให้ท่านได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
คำป้องเจ้า อุปมาข้าคือชายชาตรี เมื่อเดิมนั้นมีภาระกำลัง ก็ประดุจดังขวานที่คมนัก เมื่อยามนี้ย่างเข้าสู่ปัจฉิมวัย คนเก่าไม่เลือนจาก ลังลักยังรอ แต่ขวานที่ข้าพเจ้านำกลับมาคำปล้อง ความคมมันใกล้จะไม่เหลือ จะฟันจะเถือบางทีก็ไม่เข้า ช่างไร้ประโยชน์
เมื่อยามที่ฝานท่านคม ฟืนและไม้ที่ชายบ้าน ท่านก็ยังไม่ตัด แต่ยามนี้ ท่านบอกว่ากวานท่านบิน อีกหน่อยต่อไป ขวานก็คงเปรียบเสมือนค้อน
คำป้อง ได้ฟังคำป้อง จ้องประจาน เขาบอกว่าขวานเราบิน ก็ขวานพี่เซอร์ ไปเจอหิน คมขวานจึงบิน สลาย ขวานอารมณ์ ความคมไม่เหลือ ก็เปรียบเหมือนเสือ สิ้นลาย
พอยอดชาย นายพราน เพราะมีกวาน เป็นอาวุธ พ่อรามสูร กวานหลุด
เอา
ฟันหลายจุด ที่หมาย เดี๋ยวฟันคนนู้นเดี๋ยวควันคนนี้ ฟันทั่วที่แถว ทิล พอฟันนานๆฟันก็บิน พออัศวิน ฟันง่าย
โอ้
เจอเมฆลา ล่อแก้ว คงกินแห้ว ทุกราย จริงหรือเปล่าล่ะ?